การ์ดใหม่แวนดี้สัตว์เขาแห่งพงไพรมากอลเกรด2 promo support deck แมกโนเลียอย่างสมาร์ท continue ถ้า vanguard ของเรามีชื่อสัตว์เขาแห่งพงไพรการ์ดใบนี้จะได้รับความสามารถทั้งหมดด้านล่างนี้ ข้อ 1 auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear จะดูการ์ดใบบนสุดของ deck เราตามจำนวน unit การ์ดที่มีชื่อสัตว์เขาแห่งพงไพรของเราเลือกไม่เกิน1ใบทิ้งลง drop zone จากนั้นสับ deck และสามารถจะ call โดยการ counter blast 1เพื่อนำการ์ดที่ถูกทิ้งนั้นขึ้นมือได้ และข้อ 2 auto ในช่อง rear เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือมากกว่าที่มีชื่อแมกโนเลียสามารถจะ call ด้วยการ soul blast 1เพื่อใน turn นี้ unit นี้จะมี power เพิ่มขึ้น 5,000และถ้า vanguard ฝ่ายเป็นเกรด3หรือมากกว่าจะได้ unit ใบอื่นหนึ่งใบที่มีชื่อสัตว์เขาแห่งพงไพรใน turn นี้ power เพิ่มขึ้นอีก 5,000ในเกรด2ตัว sup ตัวใหม่ของแมกโนเลียซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดูดีมากเพราะข้อบนเนี่ยมันสามารถลงมารีดกองได้แบบฟรีๆโดยที่การ์ดที่ทิ้งเนี่ยจะทิ้งเป็นการ์ดอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น PG หรือ cycle หรืออื่นๆและมันสามารถ counter blast 1เพื่อเก็บการ์ดใบนั้นขึ้นมือได้ด้วยแปลว่ามันสามารถหยิบ PG ได้แต่นอกจาก PG เนี่ยก็ยังจะมีพวกเพอร์ที่เราอยากจะหยิบส่วนอีกข้อหนึ่งก็เป็นความสามารถในการโจมตีปกติโดยที่ยอมจ่าย soul หนึ่งใบเพื่อได้ power 5,000แต่ถ้าเกิดเป็นในฝ่ายเป็นเกรด3ก็สามารถโยน 5,000 ให้ unit ที่มันรอแบกได้ไม่ว่าจะเป็นน้องหมีหรือน้องเม่นการที่สามารถหาได้จาก DCPR 2025 Volume 5ใครชอบใครก็แชร์ล่ะ